สวัสดีครับ อัปเดตฝนชุกกันในเดือนมิถุนายนฮะเดือนที่เขาลือกันว่ากันว่าฝนจะทิ้งช่วงครับพี่น้องมาลุ้นกันครับว่าจะทิ้งจริงหรือเปล่า และกราฟิกที่เห็นกันอยู่นั่นก็คือแบบจำลองพยากรณ์นะครับค่ายอเมริกาหรือ GFS ให้เกิดพายุหมุนเขตร้อนขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ในวันที่ 11 มิถุนายนที่จะถึงเนี่ยนะครับให้ทิศทางพายุเคลื่อนมาทางตะวันตกค่อนไปทางเหนือนะฮะ น้องดูภาพนะครับโดยมาขึ้นฝั่งทางตอนบนของประเทศเวียดนาม แต่จะทะลุถึงบ้านเราหรือเปล่านั้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปจะเข้าหรือไม่เข้าไม่สำคัญหรอกครับหากพายุลูกนี้เกิดขึ้นจริงและมีแรงจริงก็จะทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงขึ้นนะครับโดยพัดสอบเข้าหาพายุ ลูกดังกล่าวนี้ก็จะทำให้ด้านรับลมของประเทศไทยฮะ คือด้านในกรอบสี่เหลี่ยมที่ ผมกรอบไว้นะครับได้ฝนไปโดยปริยาย ภาพถัดไปนะฮะเป็นเรดาร์แสดงผลฝนกลุ่มใหญ่ที่ตกกระหน่ำนะเมื่อคืนนี้แถวแถวหนองคายบึงกาฬอุดรสกลนครพนมมุกดาหารอะไรประมาณนั้นนะฮะแถวแถวนั้น ซึ่งพี่น้องจะสังเกตเห็นว่า ปัจจุบันการเคลื่อนของฝนที่ตกนั้นเป็นไปตามปกติฮะ แล้วนะครับเพราะลมมรสุมพัดเต็มระบบคือเคลื่อนจาก ทิศตะวันตกฮะไปทางทิศตะวันออกเป็นส่วนใหญ่โดยฝนกลุ่มใหญ่นี้ต้องเคลื่อนต่อไปยังที่ไหนครับยังประเทศลาวแล้วก็เวียดนามตามลำดับฮะตกไปแล้วเอามาให้ดูทำไมอย่างนั้นเลยครับ เอามาให้ดูเพื่อที่จะเล่าว่านี่คือหนึ่งในปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า Orographic Rainfall นะฮะ ซึ่งหมายถึงฝนที่เกิดจากลมปะทะภูเขาหรือมวลอากาศมวลของมวลอากาศของอากาศที่มีความชื้นนะฮะมีไอฝน เคลื่อนตัวนะฮะเคลื่อนตัวเข้าปะทะภูเขาเทือกเขาทำให้ทางด้านรับลมหรือทางด้านหน้าเขาเนี่ย มีฝนชุกหนาแน่นต่อเนื่องนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ฝนกลุ่มนี้ก็เกิดจากลมความชื้นที่สะสมมากฮะปะทะกับเทือกเขาใหญ่อย่างอันนัมนะฮะเทือกเขาอันนัมที่กั้นเขตเวียดนามนะฮะประเทศเวียดนามทำให้มีอากาศยกตัวขึ้นมาเป็นฝนกระเซ็นนะกระเด็นย้อนกลับมาตกบริเวณภาคอีสานตอนบนฮะแล้วก็ประเทศลาวฮะซึ่งอยู่ด้านหน้าของเขาฮะเต็มๆนะฮะและต่อเนื่องยันฟ้าสางนะพี่น้องแถวนั้นเป็นไงกันบ้างส่งข่าวด้วย โดยลมส่วนที่พัดเลยเขาไปได้นั้นจะกลายเป็น อากาศจมตัวเกิดเป็นฝนยากนะหลังเขาเหมือนลมหนาวพัดผ่านไปงั้นนะและนี่ก็เป็นผลดีของปรากฏการณ์ที่ พื้นที่ที่อยู่ด้านหน้าของเขานะฮะซึ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดมันก็คืออะไรครับพี่น้องคือคำตอบของพี่น้องท่านนี้ฮะที่บอกแล้วก็ถามมาหลายครั้งนะฮะว่าทำไมฝนถึงไปตกแต่ฝั่งพม่าครับไม่มาประจวบสักทีไม่มาประจวบคีรีขันธ์สักทีนะครับดังนั้นเลยจะบอกกับพี่น้องที่อยู่จังหวัดทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศนะครับอย่างตาก กาญจนบุรีเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะโดยเฉพาะพื้นที่หมู่บ้านที่อยู่ด้านหลังเทือกเขากั้นแดนนะฮะ เขาอะไรครับแถวนั้นอ่ะ ก็จะ เจอปรากฏการณ์แบบนี้บ่อยๆคือมีเรดาร์ฝนอยู่ในมือเนี่ยส่องแล้วส่องอีกครับฝนมาแน่ฮะกลุ่มใหญ่ด้วยแต่เอ๊ะมันหายไปไหนทำไมไม่มาคาอยู่อย่างนั้นเนี่ยสักทีอะไรเนี่ยคอยเกอร์อะไรประมาณนั้นนี่ก็คือปรากฏการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังก็ขออภัยที่พี่น้องถ้าท่านใดทราบแล้วนะครับ กลับมาดูลักษณะทั่วไปของวันพรุ่งนี้นะครับวันที่7มิถุนายน 2564 นะวันนี้เราดูพื้นลม ฮะ ก็พื้นลมที่แอนิเมชันละเอียดแบบกว้างๆกันเลยครับ จากโมเดลลมฐานเมฆนะฮะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ระหว่างทางนะเห็นไหมครับมาก็ไม่มีอะไรสะดุดเลยไม่มีพายุดักหน้าเลยนะครับ ก็พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยฮะแนวลม ที่2ช่วงใหญ่ก็คือด้านตอนกลางภาคใต้ฮะเพื่อวิ่งเข้าทะเลจีนใต้พัดสอบขึ้นไปเห็นไหม แล้วก็ด้านบนเห็นไหมครับ ก็มีอีกกระแสหนึ่งคือพัดปกคลุมตอนบนของประเทศเรา วิ่งเข้าไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณที่ปกคลุม บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนฮะเช็คแรงลมด้านบนหน่อยครับวิ่งอยู่เท่าไหร่ก็ประมาณ 30-46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็นับว่าแรงลมใช้ได้เลยครับโดยเฉพาะด้านตะวันตกของประเทศไทยนะฮะมาบอกความเร็วลมทำไมอีกเหรอก็จะขออนุญาตเล่าต่ออีกนิดนึงครับว่าความสำคัญอย่างหนึ่งนะฮะของลมระดับ 850 เนี่ยฮะเฮกโตปาสคาลเนี่ยสูงจากพื้น 1.5 กิโลหรือ 1,500 เมตรเนี่ยครับชั้นนี้นักอุตุนิยมวิทยาเคยบอกว่าหากมีความเร็วลมเกิน 26 นอตนะฮะหรือ 48.2 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ย เขาก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดฝนโดยอัตโนมัติได้โดยวิ่ง เพียงวิ่งผ่านปะทะกับลมท้องถิ่นเท่านั้นนะก็จะเกิดฝนโดยไม่ต้องอาศัยอะไรฮะการพัดสอบหรือแนวปะทะของภูเขาเลยเห็นไหมครับ มันก็มีความสามารถได้ฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงฮะจึงเป็นฝนจากการพัดสอบหย่อมแอลแรงไปก่อนฮะซึ่งที่ผมมาบอกนี่ก็เผื่อพี่น้องท่านใดมีแอปในมือก็กดดูความเร็วลมด้วยเราก็จะคาดมองออกว่าตกแน่จริงเปล่าอะไรประมาณนั้นฮะซึ่งก็มีกำลังแรงพอนะครับถึงแม้ว่าไม่ถึง 48 กิโลเมตร ก็จริงแต่ครั้งนี้ก็แรงพอเนื่องจากพัดสอบกับหย่อมความกดอากาศนะฮะข้างบนประเทศเวียดนามในวันพรุ่งนี้วันที่ 7 ถึงเช้าวันที่ 8 นะครับ มิถุนายนนะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ฮะส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่พะเยาแพร่น่านลำปางสุโขทัยพิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์กำแพงเพชรและจังหวัดตากนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งนะฮะบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีกาฬสินธุ์นครพนมอำนาจเจริญ และอุบลราชธานีนะครับสำหรับภาคกลางนะฮะมีฝนฟ้าคะนองยังอยู่ที่ร้อยละ 40 นะครับ พรุ่งนี้ก็จะตกฮะบ่ายถึงค่ำบริเวณจังหวัดชัยนาทนะครับสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาและมีฝนหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีด้านตะวันตกนะครับ ภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดระนองพังงาสุราษฎร์ธานี สวัสดีครับ